ริศนาบอลลูนก็ยังเป็นเรื่องที่สหรัฐต้องเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ และทางสหรัฐได้เผยแพร่ภาพที่ทางเจ้าหน้าที่ยามชายฝั่งได้ปฏิบัติการเพื่อกู้ซากบอลลูนที่ถูกยิงตก และก็ได้มีการเปิดเผยออกมานะคะว่าบอลลูนที่จีนยอมรับว่าเป็นของจีน คือบอลลูนของกองทัพอากาศของประเทศจีนค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลัญธร โยธาสมุทรค่ะ
กองทัพเรือสหรัฐเผยภาพปฏิบัติการกู้ซากบอลลูนที่สหรัฐระบุว่าเป็นบอลลูนสอดแนมของจีนจากก้นทะเลนอกชายฝั่งไมเทิลบีชเซาท์แคโรไลนา ตัวบอลลูนมีความสูง 60 เมตร พร้อมติดตั้งอุปกรณ์เซ็นเซอร์ที่ถูกระบุว่ามีขนาดเทียบเท่าเครื่องบินเล็ก ซึ่งสำนักงานสอบสวนกลางสหรัฐกำลังตรวจสอบถึงศักยภาพในการทำงาน กองทัพเรือสหรัฐระบุว่าซากบอลลูนกินพื้นที่ถึง 11 กิโลเมตรในมหาสมุทรแอตแลนติก มีการประเมินเส้นทางของบอลลูนว่าออกจากจีนผ่านญี่ปุ่นก่อนเข้าสู่สหรัฐทาง阿拉สกา ผ่านแคนาดาและถูกพบเห็นที่มอนตานาเมื่อ 1 กุมภาพันธ์ ก่อนจะถูกยิงตกด้วยขีปนาวุธจากเครื่องบินขับไล่ F-22 นอกชายฝั่งเซาท์แคโรไลนา ฝ่ายบริหารของสหรัฐ ให้เหตุผลว่าเหตุที่ต้องรอให้บอลลูนเคลื่อนไปยังมหาสมุทรก่อนจะยิงตกเพื่อความปลอดภัยจากการล่วงหล่น
On Wednesday, when I was briefed on the balloon,
ของชิ้นส่วนต่างๆทางการจีนยืนยันมาโดยตลอดว่าบอลลูนดังกล่าวเป็นของพลเรือนใช้ในงานวิจัยด้านสภาพอากาศแต่เกิดความผิดพลาดและลอยเข้าไปในน่านฟ้าของสหรัฐ ขณะ ที่วอชิงตัน
Sitting in my driveway here in Billings, Montana,
โพสต์ อ้างคำให้สัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่สหรัฐ
and
ระบุว่าบอลลูนดัง กล่าวเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสอดแนมของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนในพื้นที่ไหหนานที่ดำเนินการมาหลายปี
there's the moon. It's not the moon.
เพื่อเก็บข้อมูลทางทหารของประเทศที่จีนมองว่า เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์
Fuck, man, I just missed it.
ความมั่นคงของจีน
So
ทั้ง ญี่ปุ่นอินเดียเวียดนามไต้หวันและฟิลิปปินส์
I seen the rocket come out of the,
พร้อมระบุว่ามีรายงานปฏิบัติการเช่น นี้ใน 5 ทวีปทั่ว
Yeah, so all of a sudden I seen the missile come out.
โลก
It
แม้จะยังไม่มีการออกมายืนยันอย่างเป็นทางการ ของสหรัฐ
Congress, I have the high privilege and the distinct Came to office, the story was about
แต่ประธานาธิบดีโจไบ เดน ย้ำระหว่างแถลงนโยบายประ
how the
จำปีต่อรัฐสภา
People's Republic of China was increasing.
กรณีบอลลูนจีนว่าจะเดินหน้าปกป้องประเทศ
Before I came to office, the story was about how the People's Republic of China was increasing its power and America was failing in the world. Not anymore. We made clear, and I made clear in my personal conversations, which have been many, with President Xi, that we seek competition, not conflict.
But I will make no apologies that we're investing in to make America stronger. Investing in American innovation and industries that will define the future that China intends to be dominated. Investing in our alliances and working with our allies to protect advanced technologies so they will not be used against us. Modernizing our military to safeguard stability and deter aggression. Today, we're in the strongest position in decades to compete with China or anyone else in the world. Anyone else in the world.
เหตุการณ์บอลลูนของจีนกระทบความพยายามเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอีกครั้ง แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่าง
I am delighted
ประเทศสหรัฐ
to welcome,
ยกเลิกแผนการเดิน ทางเยือนจีน
very, very good to be
ที่ควรจะเกิด
with my colleague and my friend.
ขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยไม่มี กำหนด
The Republic of Korea is a
ด้านจีนก็ปฏิเสธที่จะพูดคุยกับรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐลอยด์ออสติน
And together we condemn these dangerous.
หลังสหรัฐเปิดปฏิบัติการยิงบอลลูนตก
大家下午好，
ขณะเดียวกัน
欢迎出席外交部例行记者。
ตอบกลับแถลงการณ์ของโจไบเดน
中国的民用无人飞艇意外。
ว่าเป็นไปเพื่อป้ายสีและใส่ร้ายจีน
关于这个中国的民用无人飞艇意外误入美国领空的事件，我们已经多次的说明了情况。我想强调的是，美国动用武力袭击中国的民用无人飞艇是不可接受的、不负责任的行为，中方已经提出了严正的抗议。我们还想强调，夸大和渲染中国威胁，无益于中美的互信和关系改善，也不能使美国更安全。
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการพบเห็นบอลลูนที่สหรัฐเรียกว่าบอลลูนสอดแนม เจ้าหน้าที่เพนตากอนรายงานว่าในปี 2019 ภายใต้การบริหารของโดนัลด์ทรัมป์มีการพบบอลลูนรูปแบบเดียวกันนี้ลอยผ่านฮาวายและฟลอริดา สำนักอุตุนิยมวิทยาไต้หวันรายงานว่าเคยพบเห็นบอลลูนรูปแบบเดียวกันที่ไทเปในช่วงกันยายนปี 2021 และมีนาคมปีที่แล้ว เช่นเดียวกับญี่ปุ่นมีรายงานพบบอลลูนเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2020 ย้ำญี่ปุ่นมีสิทธิ์ทำลายบอลลูนหรืออะไรก็ตามที่เข้ามาในน่านฟ้าญี่ปุ่น
Under communist control.
ขณะที่สื่อตะวันตกอย่าง CNN และสื่อแคนาดา
One of the Chinese military's tools,
รายงานว่ากองทัพจีนให้ความสนใจในเทคโนโลยี
high-altitude balloons. They've been testing them for years, as this 2018 video shows.
อากาศยานพิเศษ ซึ่งรวมถึงบอลลูนที่ ลอยในระดับความสูงมากมานานแล้ว
The U.S. shot down this suspected Chinese spy balloon last week.
พร้อมอ้างเอกสารของกองทัพ จีน
Beijing calls it a civilian weather balloon.
ว่าเคยระบุถึงการใช้ บอลลูนเพื่อ
They gave the same explanation to CNN on Monday for a second balloon over Latin America.
ทดสอบระบบ ป้องกันทาง อากาศของศัตรู ชลันธร โยธาสมุทร Thai PBS
CNN obtained images of similar Chinese
รายงาน